ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับจากมื้อนี้ก็ พาพี่ๆน้องๆนะครับมา ไฮ่นาเนาะครับเนาะ การเฮ็ดนาของเพิ่นสมัยนี้ก็จะเฮ็ดส่วนมากก็จะเป็นแบบบ้านเอาขายเอาเนาะครับเนาะ การนี้ก็จะเป็น กำลัง ถอนกล้าเนาะครับเนาะ ครับถอนกล้าครับผมก็เป็น วิถีชีวิตยังมีให้เห็นอยู่ครับแต่ว่าต่อไปอีกจัก10 ปี 20 ปีก็บ่รู้ว่าจะมีให้เห็นหรือเปล่าเนาะ เพราะว่าส่วนมากก็เพิ่นก็จะเฮ็ดกันแบบง่ายๆซุมื้อนี้เนาะครับเนาะการเฮ็ดนาก็ได้ ครับก็เดี๋ยวลงมาสัมผัสจักหน่อยครับพี่น้อง ครับโลกาน้ำกันครับพี่น้องครับ โลกาน้ำกัน กล้าเพิ่นก็เริ่มรู้สึกว่าจะแก่แล้วนะครับ เงาคักแล้ว จักหน่อยจักหน่อยจักหน่อยก็ท้องแล้วตัวเนี่ย <laughs> ใกล้จะออกบังแล้วครับกล้าเพิ่นก็ได้ มื้อนี้แล้วบ่แล้ว มื้ออื่นเนาะครับเนาะต่ออีก ครับมื้อนี้ก็ ลองอันนี้เบิ่งครับโอ้ก็บ่ได้เฮ็ดโดนแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่ๆน้องๆย่างบัดนี้ ย่างไปชม สวนข้างๆเพิ่นเนาะครับเนาะ อันใดเกาะ แม่นอยู่ ส่วนมากก็เฮ็ดหน้าบานเบิดสู่อย่างล่ะครับซุมื้อนี้ ครับ
บ่คันว่านมันก็
ครับก็เป็นวิถีชีวิตเนาะครับเนาะพี่น้อง ครับโบราณโบราณ ครับ หาเบิ่งได้ยากครับ อันนี้ก็แผนกมัดบ่อนี่เนาะเดี๋ยวไปเบิ่งก่อน เดี๋ยวไปสวัสดีแม่ใหญ่ก่อนสวัสดีครับแม่ใหญ่ครับผมสวัสดีก่อนครับสวัสดีก่อนครับสวัสดีครับ
โอ้ยเนาะมันจะมันเงยมันลาดเนาะพี่น้องเอ้ย
แม่นบ่
เงยละเนาะอย่าไปเมืองนอกให้
โอ้ยไปยาก
เถาแห้งเถาไอ้โพด
ช่วงนี้ไปยากครับผม ไปใส่มาใส่ยาก
ไปเกาหลี12 ปีเขาไม่ได้ทอดนั่นโชคชัยไปปีเดียว
โอ้ผมก
เงยคักเงยแน่เฮ็ด
เมื่อยคือกันละ กล้าส่งแก่แล้วเนาะ
แก่แล้ว
ครับ อันนี้คือลกใส่มองที่นี่แหละครับดำมองนี่ละ
ใช่นี่ละ
ครับลกไว้ดำมองนี่ละ ก็เป็นสองงานสุดท้ายเนาะ
แม่น โอ้จ้าแม่นพระ
<laughs> ครับนี่ครับการซอยๆกันครับเป็น วิถีชีวิตลงเขกเนาะครับเดี๋ยวพาพี่พาน้องนะครับ ชมระบบน้ำของเพิ่นเนาะครับเนาะ ทางนี้ก็จะเป็นของ ปูเตียงเนาะครับเนาะ ก็เป็นอีกบ้านหนึ่งครับผม อีกเจ้าหนึ่ง ก็มีสามีหยังนี่แหละครับแล้วก็ปลูกส่วนมากก็จะปลูก กล้วยแหละครับพี่น้องกล้วยตะไคร้ข่า ปลูกไว้ ที่เพิ่นก็หลายครับแต่ว่าบางเทื่อก็ผู้เฒ่าเพิ่นก็เฮ็ดบ่ค่อยไหวเนาะครับเนาะ ตัวนี้ก็ แถวๆที่ผมอยู่นี่ชาวไร่ชาวนานะครับเพิ่นจะมี เป็นคล้ายๆครับเป็นเขื่อนเพิ่นจะมีเขื่อนอ่างเก็บน้ำนะครับ แล้วก็เพิ่นก็จะมีน้ำปล่อยมา เป็นสายทางครับพี่น้องครับ ชาวนาแต่ละคนนี่สามารถเปิดน้ำได้ครั้งละ300 บาทครับเป็นค่าน้ำ300 บาท เปิดได้ทั้งหมด8 ชั่วโมงครับ การนี้ครับเป็น น้ำเขาจะฝังมาใต้ดินครับผมแล้วก็ตัวนี้จะเป็นวาล์วเปิดครับ น้ำเพิ่งก็จะเปิดมามีแรงดันอยู่แล้วครับแล้วก็เพิ่งก็จะปล่อยนี่ครับ ปล่อยลงให้หน้าครับ ใส่ซอยได้มือนึงก็สามารถเปิดได้ทั้งหมด8 ชั่วโมงครับ8 ชั่วโมงนี่คือเปิดไปเลยครับ เสีย300 บาท ครับผู้มีที่มีทางพ่อเฮ็ดได้อยู่หรอกครับพี่น้อง เฮ็ดอันใดก็พ่อเฮ็ดได้อยู่ มีสาก็เลี้ยงปลาครับ ปลูกกล้วยปลูกผักพืชผักสวนครัว นี่ก็ส่วนมากก็จะยังเป็นไร่นาอยู่ครับพี่น้องครับ ก็อยู่ที่การลงทุนล่ะครับแล้วก็ความขยันครับบางคนก็มีที่ทางหลายก็จริงแต่ว่า บางคนเพิ่นก็บ่ขยันก็คือก็เฮ็ดบ่ได้เนาะครับเนาะ บางคนเพิ่นมีที่นิดเดียวไร่สองไร่ หรือว่าบ่ถึงไร่นะครับแต่ว่าเพิ่นขยัน หาพืชที่ มาปลูก สลับหมุนเวียนนะครับเพิ่นก็ได้ขายทั้งปีเนาะครับเนาะ ก็แล้วแต่ความขยันของแต่ละคนนะครับพี่น้องครับ อย่างตรงนี้ก็จะเป็นถั่วเนาะครับเนาะถั่วกับปลูกแบบบ้านเฮานี่แหละครับพี่น้อง ก็เป็นถั่วฝักยาว ทางแม่ใหญ่เพิ่นก็ปลูกไว้เนาะครับเนาะ มื้อนี้ก็ มี FC นะครับทาง อยู่กรุงเทพนะครับเป็นแรงงานไทยนำกันนะครับเป็นหมู่กันเพิ่นก็บอกว่ามาไทย ให้เบิ่งแหน่นะครับอยู่ทางบ้านนี่แหละครับเป็นวิถีชีวิตอยู่บ้านๆเนาะครับเนาะ การปลูกถั่วกับบ้านเฮาก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้อง ก็ข้างก็เฮ็ดง่ายๆ เอาไม้ไผ่ไขว้กันครับนี่ครับ ไขว้กัน ปักแล้วก็ไขว้กันครับขัดกันไว้ครับบ่ต้องมัดเลยครับพี่น้อง นี่ครับบ่ต้องมัดเลย ก็จะใส่เอา ไม้ไผ่นี่ขัดกันไว้ครับนี่ครับ ขัดมานี่แล้วก็ตัวนี้ก็ซ้อน ไปอีกฝั่งหนึ่งครับ ขัดกันไว้เพราะแต่มันอยู่แหละครับพี่น้องปักไว้ปักดินไว้ดินมันก็ บ่ค่อยแกนแห้งเนาะครับเนาะ ก็เป็นวิถีชีวิต การ เฮ็ดไร่เฮ็ดสวนเฮ็ดนาครับ นี่ก็เป็นที่นาเลยได้ครับเนี่ย ปลูกถั่วอยู่ที่นาเลยครับพี่น้องครับ ได้ผลดีดอกผมว่าพอได้ขาย ทางนี้เพิ่นขายเพิ่นก็ ขายบ่แพงครับ กำหนึ่งก็10 บาทแต่ว่าถ้าอยู่ตลาดนี่กำหนึ่งก็แพงเติบครับก็ราคาจะเท่าตัว เพิ่นก็จะเฮ็ดน้ำเป็นพักๆไว้นะครับ เพราะว่าทีจะต่ำไปเรื่อยครับพี่น้องครับเพิ่นก็เฮ็ดนี่ครับ เฮ็ดคลองไว้ กักเก็บน้ำไว้ จะเป็นระบบการเฮ็ดนาที่ผมว่าดีครับหมองนี้ครับ แต่ว่าต้องเสียค่าน้ำ300ครับเปิดได้1 มื้อครับมื้อละ8 ชั่วโมงครับพี่น้องครับ คือหมองนี้อยากได้น้ำครับเป่งใส่นะครับ เอาจอบมาขุดหรือว่าเพิ่นอาจจะมีเป็นท่อ PVC โอ้นี่ครับท่อ PVC เนาะครับเนาะ ตามขาดครับพี่น้องครับนี่ครับ เพิ่นจะเจาะท่อ PVC ไปครับถ้าปล่อยน้ำมาน้ำก็จะไหลลงให้นาครับ ครับมื้อนี้ก็พามาโลกาเนาะครับเนาะพี่น้อง พามาโลกา ลองเมือง วิถีชีวิต บ้านๆเฮา ต่อไปอีกประมาณ10-20 ปีก็จะมีให้เห็นหน่อยแล้วครับสำหรับการโลกา การเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเพิ่นก็เปลี่ยนไปตามยุคตามสมัย ตามความสะดวกตามเครื่องมือ ทันสมัยขึ้น วิธีการเฮ็ดก็เปลี่ยนแปลงไปครับพี่น้องครับ ครับก็จะได้มาล่าพี่ล่าน้องแล้วครับบัดนี้ครับ มื้อนี้กับพาชมครับตามคำขอครับ FC ทางพัทยาขอมาครับเป็น หมู่เดียวกันเนาะครับเนาะเป็นพี่น้องกันนี่แหละครับเพิ่นว่ามาถ่ายให้หน้าให้เบิ่งแหน่นะครับวิถีชีวิตเก่าๆนะครับ
ให้ลูกหลานเบิ่ง
ครับ <laughs> วันนี้ก็จะได้กลับแล้วครับเด้อก็สู้ๆครับผม
ไป ไปแล้วซ้ำตายซ้ำบ่มีโควิดกิน
โอ้แย่อยู่ <laughs> เอาเดี๋ยวก็เศร้าเดี๋ยวก็เศร้าบ่เป็นโดนดอก ครับผม ครับสู้กันทุกคนครับผม โอ้นี่ครับเพิ่นก็ลกไว้เพิ่นก็มามัดครับผม ถ้าเป็นการรับจ้างนี่ เดี๋ยวจักหน่อยนะ ถ้าเป็นรับจ้างนี่เขาจ้างยังไงครับโลกาทางบ้านเฮา
เป็นมัดจ้า
มัดละเท่าไหร่ครับ
มัดละ2 บาท 3 บาทแล้วก็เป็นจ้าง
มัดละ2 บาท 3 บาท
จ้าแล้วก็เป็นจ้าง
โอ้มือนึงได้หลายมัดบ่ครับจากที่เคยเฮ็ดมา
ได้สำคัญแรงจ้าฮะ
ประมาณ100 มัดได้อยู่เนาะ
ได้อยู่จ้ามื้อนึง
มัดก็จะประมาณนี้แม่นบ่ครับ ครับการสู้ไปครับเฮ็ดไปครับ แต่ว่าก้านี่ครับเป็นทรงแก่หรอครับพี่น้องครับต้องลกดูครับระวังระวัง บ่ซั่นก็จะหักเนาะครับเนาะ
เน่าเน่าเลย
ใกล้จะท้องแล้วครับ ดำมือไหนบอกเด้อ <laughs> ครับดำมือไหนเดี๋ยวจะมา ทดไอ้ฟื้นความจำ <laughs> บ่ได้บ่มีหน้าน้ำเพื่อน การเตะก็แล้วแต่ผู้ถนัดนะครับเตะด้านข้างก็ได้ครับ เตะแบบแปรก็ได้หรือว่าเตะแบบ ครับโปรตีนก็ได้ครับหรือ แล้วแต่ถนัดครับผม โอ้ได้แล้วครับ ประมาณแต่ลกมาได้อยู่ดอก2มัด3มัดนะครับ ก็โอเคครับผมในคลิปนี้ก็ ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนครับ ที่ติดตามรับชมครับก็ขอให้พี่ๆน้องๆอยู่ดีมีแรงครับปลอดภัยจากโรคภัยทั้งหมดครับผม สวัสดีครับ